วัยรุ่นร้านยางอยากเป็นรุ่นวัยรุ่นยางต้องทำยังไง
อืม
ลงทุนล้อชุดหนึ่งสมมติ 20,000 บาทล้อยางชุดละ 20,000 บาท50 ชุดล้าน
อืม
ตอนเช้าเนี่ย7 โมงผมตื่นมาก็ได้กลิ่นยางแล้วอะ
เห็นแม่งทุกวัน
มันอารมณ์แบบกูเบื่อผมวัยรุ่น
<laughs> แม่งหลอน อืมอืม
เที่ยวอย่างเดียว
อืมไม่ได้มานั่งดูรายละเอียดกันแบบนี้ไม่ใช่แบบนี้
ไม่ทำเหี้ยอะไรเลย ใช่ถ้า
ที่จะอยู่
ถูกต้องพี่
happy ที่จะทำ
เราต้องมีความสุขกับสิ่งที่เราทำที่มึงบอกไม่ดีอ่ะมันอาจจะดีสำหรับมึงก็ได้แต่มึงอ่ะก็จะอยากคนในอยากออกคนนอกอยากเข้ามาเจอเด็กวัยรุ่นทักมาถามใช้งบเท่าไหร่
จริง คนนอกอยาก
ถ้าคนมันมองว่าเรากัก
อ๋อน้องๆเขาก็มีอยากเป็นแบบพี่ถูกไหมฮะอยากเป็นแบบคุณโหนก
ลูกค้าร้านผมทั้งนั้น
รองเท้าหล่อมากจาน
ขอบคุณครับ
กางเกงด้วยจานวันนี้เนี่ยถามหน่อยฮะผมอยู่กับพี่โหนกนะพี่โหนกแนะนำตัวกันอีกที
สวัสดีครับผมโหนกจากร้านพี2013นะครับ
การแต่งรถคือชีวิตอ้าว ทำไมต้อง
ก็
2013 ที่เริ่มต้น 2013
ถูกต้องครบรอบ10 ปี
แล้วพีย่อจากอะไรครับ
ป.ธนพัฒน์
อ๋อ
น่ะ
ทำไมร้านพี่ถึงต้องปอจุดก่อน
ปออันนี้ต้องถามพ่อพี่
พ่อชื่อปอปะ
พ่อไม่ได้ชื่อปอ
อ้าวแต่พ่อผมชื่อปอบ้านผมเปิดชื่อปอรุ่งโรจน์อะไหล่ยนต์ที่วรจักรพ่อผมชื่อปอเพื่อนแม่งเลยล้อห้องเรียนเลยปอไอ้ปอ
นะ แต่พ่อผมชื่อเป็ดไม่เป็นเป็ดการยาง
อ๋อก็ไม่แน่ อ๋อเป็ดอ๋
เอาเป็ดการยางก็อาจจะดูไม่
อนี่คือเป็นมีความรู้ตั้งแต่ยุคพ่อ
ตอนแรกจริงๆความรู้ไม่มีเลยพี่
เกี่ยวกับเรื่องยางเนี่ยนะ
รู้คือผมอะใส่ยางเข็นยางตั้งแต่ 8-9 ขวบแต่ถามว่ามาเอาจริงเอาจังตอน20นิด
อืม อันนี้ต้องถามหน่อยเพราะว่าดูจากธุรกิจคุณแล้วเนี่ยเป็น SME ที่ดีมากมีของสต็อกทุกแบรนด์ทุกยี่ห้อลูกค้าและดูโชว์รูมใหญ่โตและไฮโซมาก
ๆครับ
อันนี้เป็นถามหน่อยสำหรับหลายคนที่อยากจะเปิดร้านอยากจะสานฝัน ต้องฟอกเงินหรือยังไงไหม
สานฝันวัยรุ่น
สานฝันวัยรุ่นอยากจะเป็นวัยรุ่นทรงเอเกงสี่ขีด
เก่ง <laughs> โอเค
อะไรอย่างเงี้ย ผมอยากรู้ว่านี่คือทำขึ้นมากว่าจะเริ่มอย่างเงี้ยมันฟลุกหรือมันยังไง
คือต้องบอกก่อนผมอ่ะอาจจะไม่เหมือนคนอื่นนิดนึงคือผมเป็นคนที่หนึ่งเลยที่วันนี้พี่บีมเห็นร้านผมแบบเนี้ย
ครับ
อาจจะไม่เหมือนที่อื่น
ครับ
เพราะว่าผมมีการลงทุนสูงแต่ด้วยผมอ่ะทำร้านมา10
อืม
ปีแล้วนะพี่
อ๋อนี่เข้าปีที่10 เนาะใช่ 2013นี่2023
ผม เข้าปีที่ 10 ผมก็อยากทำให้มันรู้สึกว่าเฮ้ยทำยังไงให้ ให้ตัวผมเนี่ยมาทำงานที่ร้าน
อ๋อต้องเป็นสถานที่ที่เราปรับ mood and tone ได้ด้วยเพราะว่าดูจากสายตาแล้วเมื่อกี้เรามีการแลกอะไรกันเล็กน้อยเนี่ยนะครับนี่เป็นคนที่ถ้าไม่รักก็ไม่เอาเลย
ใช่ อ่า ใช่
นี่ไงเกิดเดือนอะไรเนี่ยอาจารย์
เกิดมิถุนา
อ๋อมิถุนาผมนึกว่าตุลาเหมือนกันเจอคนคอเดียวกันถ้าไม่มี
อ่า
passion ไม่เอาเลย
ใช่ผมก็ไม่ทำ
ก็เลยต้องสร้างที่นี่ให้เป็นที่ที่มาได้ทุกวัน
ใช่
เพราะเราทั้งทำงานออฟฟิศไม่ได้
ไม่ได้
พวกเราเนี่ย hyper นะดูส่งนะ
ใช่
แล้วอย่างนี้ต้องทำยังไงครับเริ่มต้นก็คือทำให้มันสวย
คือผมเองเนี่ยผมมองว่าคนอื่นผมไม่สนผมสนใจตัวเองว่าถ้ากูไม่อยากมาทำงาน
แล้วคนอื่นแม่งยังอยากจะมาวะ
กู ใช่ แล้วด้วยสถานที่เราชอบสินค้าแบรนด์เนมนู่นนี่นั่นเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราขายของเท่าเดิมเว้ยแต่เราทำให้ตัวเราเองเนี่ยอยากมี
ครับ
passion ในการตื่นมาทำงาน
นี่เป็น inspiration ในการทำงานนะ
นี่ คือมุมมองผม
นี่คือวัยรุ่นสร้างตัวทุกคนต้องบอกเดี๋ยวยุคใหม่มันไม่มีอะไรฟุกจริงแต่ว่าถ้าเราปรับเรียกว่าค่อยๆเริ่มต้นแต่เริ่มต้นในเวของตัวเองนะ
อ่า อ่า ใช่ครับ
ค่อยๆก้าวมันก็โตได้เช่นกัน
คือต้องบอกก่อนว่าที่พี่เขาถามผมว่า วัยรุ่นร้านยางอยากเป็นรุ่นวัยรุ่นยางต้องทำยังไง
วัยรุ่นร้านยาง
คือต้องถามผมว่าหนึ่งเลยลงทุนกันเท่าไหร่
ครับ
เม็ดเงิน คือถามว่าถ้าเราทำธุรกิจเราต้องสนใจ margin
ใช่
ไม่ได้สนใจ volume ผมพูดถูกไหมพี่
ถูกครับ
ฉะนั้นธุรกิจร้านยางเนี่ยกำไรให้เต็มที่ max 20% ลงทุนล้อชุดหนึ่งสมมติ 20,000 บาทล้อยางชุดละ 20,000 บาท50 ชุดล้าน
อืม
ล้านยังไม่ครบ1 segment เลย
ใช่
ซึ่งถามว่าสมมติ
มันคือการลงทุนที่สูงแล้ว
ถูกไหม
ถ้าร้านทั่วไปมีงบประมาณเปิดร้านสมมติ5 ล้านบาทแย่เลยนะ
อ้าว5 ล้านเครื่องตั้งศูนย์แม่งไม่มีแน่นอน
ไม่ได้แล้ว
มึงได้แค่ถอดห่วงอะ ถอดห่วง
ของในสต็อกก็ต้องไม่มีแล้วต้องยืมเขามาวางก่อน
ถูกต้อง อารมณ์ประมาณนั้น
เห็นไหมนี่เราพูดความจริงกันนะไม่ขายฝัน่
ซึ งผมอะเจอเด็กวัยรุ่นทักมาถามใช้งบเท่าไหร่ ถ้าคนมันมองว่าเรากัก
อ๋อน้องๆเขาก็มีอยากเป็นแบบพี่ถูกไหมฮะอยากเป็นแบบคุณโหนก
ลูกค้าร้านผมทั้งนั้นแต่ถามผมว่าผมมันไม่เคยกักแต่ถามว่าถ้ากระสุนมี5 เม็ด มึงจะลงทุนธุรกิจนี้จริงๆหรอ อ่า
เข้าใจความหมายถ้าสมมุติเราอยากจะลงทุน
ใน ใน น่า
แต่ว่าสิ่งที่เราจะไปลงทุนในตัวผมนะ
อือฮึ
ผมก็ต้องรู้จักสิ่งนั้นพอสมควร
ใช่
ใช่ไหมเราก็ต้องมี passion หรือว่าต้อง ต่อให้มีปัญหาเราก็ต้องอยู่กับมันทั้งชีวิตอะ
ถูกต้อง
อย่างนั้นถูกไหมอ๋อ
ใช่เพราะสมมุติเนี่ยงานแม่งมีปัญหาเนี่ย ลูกน้องบางคนทุ่มหนึ่งกลับบ้านผมไม่กลับไง
อืม
กูจะอยู่จนกว่ากูจะปล่อยรถลูกค้าเสร็จ
ต้องเอาให้จบ
มันต้องเป็นแบบนี้
ไม่ใช่บอสที่ไม่ทำงานมาสั่ง แบบสั่งอย่างเดียวอ่ะ
ใช่
คุณเป็นคนทำงานนั่นเอง
ใช่ใจก็ต้องถามว่าตัวคุณเองอ่ะคุณรักกับงานบริการหรือเปล่า
เพราะนี่ไม่ใช่นอกจากงานจัดทรงปรับ performance หรือว่าทำสวยนะ
อืม
มันคืองานบริการด้วย
ใช่ธุรกิจผมมันคืองานบริการพี่คือต้องบอกก่อนว่า
บริการไม่พอในเรื่องของการตรงต่อเวลาอีก
ใช่
ยังไงอะตรงเนี้ย
ก็ต้อง
ทุกคนจะได้รู้ไงไม่ใช่มีแค่ตังค์แล้วแม่งจะลงทุนอย่างเดียว
คือถามว่าหนึ่งเลยเนี่ยหลายหลายคนถามว่าหนึ่งคุณคิดจะทำธุรกิจ คุณตื่นเช้าให้ทันเวลาก่อน เลิกงานให้ตรงเวลาก่อน
Discipline หรือว่าวินัย
มีหรือยัง
ครับ
ไม่ใช่ขายฝันเว้ยถึงความเป็นจริง
อืม
The show must go on
อืม
มึงต้องทำให้เสร็จ
อืม
ถ้ามึงรักมัน มึงต้องรักมันจริงๆ
อืม
ความรักไม่มีคำว่าเหนื่อยพี่ มีแต่คำว่าสนุก ผมพูดถูกปะ
ถูก ต้องบอก
ผมเลยบอกว่า
มี passion เลย
คนเราแม่งต้องถามว่า เฮ้ย มึงจะขายข้าวผัดอ่ะ มึงก็ทำให้มันสนุกได้แต่มึงทำยังไงให้ข้าวผัดมึงอร่อยที่สุด
ใช่ บอกว่าอย่าเลื่อย
อาจจะประมาณนั้น
อ๋อ เหมือนสั่นเนื้อไง
<laughs>
ต้องบอกว่าผมถามหน่อยมันเปิดร้านมีกำไรสานฝันได้
ครับ
ผมวันนี้ผมมาในฐานะพรีเซนเตอร์ของ Silver Suspension
ครับผม
ขาย Silver ขายดีไหม
ขายดี
นี่ไม่ได้เตรียมนะจ๊ะไม่
ขายดีแต่ของไม่พอขาย
ยังไง ตอนนี้เหรอ
ดีจนไม่พอขาย
จันโจ <laughs> ยังไงอ่ะ
ดีจริงๆ เรื่องจริงเพราะถามว่าหนึ่งเลย
อืม
ผมเนี่ย Silver ผมเข้าเข้าออกออกมาหลายรอบละ แต่ผมกลับมารอบนี้เพราะผมประทับใจ Silver Neo Max Prime
อืม
ตรงตัว
Neo Max Prime นี่สำหรับรถอะไรครับยุโรปเหรอ
เด็กวัยรุ่นรถยุโรปจัดทรง
ได้หมดเลยจัดส่ง
ในราคาไม่ข้าม 20,000 19,900
เริ่มต้นเท่าไหร่นะ โอ้โหเด็กวัยรุ่นสบายใจนะแต่ก่อน
สบายใจ
20,000โทษนะฮะผมไปหาแบรนด์เซียงกงมือสองยังไม่ได้เลย
ใช่ เทยินมือสองยังต้องซ่อมเลย
ไม่มีทางไม่มี 3-4 หมื่น
เห็นปะถ้ายุคนั้นก็จะเข้าใจ
โอลิงนี่ยังหมดสิทธิ์เลยฮะ
โมลิน 60,000 มึงไปซ่อมต่อ
ครับ <laughs> แน่นอน
<laughs> มันจะประมาณนั้น
อันนี้ก็เป็นความรู้แล้วทำไมถึงเป็นคนชอบแข่งรถอยู่แล้วถาม passion พี่โหน่งก่อนก็คือเป็นคนชอบแข่งรถรักรถแต่งรถ
คือ
เลยต้องอยู่
ต้องบอกก่อนว่าผมอะเริ่มเลยผมไม่ได้รักรถ ไม่ได้มีความรักรถเลย
มันแปลกนะอย่างผมนักแข่งหลายๆคนเราชอบรถตั้งแต่เด็ก
ใช่ เพราะผมตื่นมาตอนเช้าเนี่ย7 โมงผมตื่นมาก็ได้กลิ่นยางแล้วอะ
แล้วพี่โหน่งยังไง เห็นแม่งทุกวัน
มันอารมณ์แบบกูเบื่อ
<laughs> แม่งหลอน พี่เลยอยากจะทำร้านยางไงก็ได้ให้มันดูดีที่สุดใช่ไหม
ใช่ กูเบื่อกับสิ่งที่มันเป็น แล้วถามว่าตอนที่ผมเริ่มทำธุรกิจ คุณพ่อถามประโยคเดียว ผมบอกถ้าทำแบบพ่อกูไม่ทำ ผมก็บอกแล้วว่าผมไม่ทำนะ
คนสมัยก่อนเขาไม่ต้องมีเขาเรียกว่าภาษีสังคมเยอะไง
ใช่ แล้วคือผมก็เลยมองว่าถ้าทำแบบเขาผมไม่อยากทำจริงๆ
แล้วไงต่อ
แต่พอผมเริ่มมีโอกาสว่าคุณพ่อผมเนี่ยเส้นเลือดในสมองแตก
อ๋อคุณต้องมาดูแลรับผิดชอบ
และคือผมก็จะให้โทรหาพ่อไหมอะมันไม่ใช่เว้ย
ต้องตัดสินใจเอง
มันต้องไปด้วยตัวเองซึ่งถาม
ฉันจะเป็นหัวเรือ
ใช่ แล้วพอผมเป็นหัวเรือ Facebook ทุกอย่างณวันนั้น ผมแม่งต้องทำเอง
ตอนนั้นไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลย
เรื่องนั้นเกิดขึ้นตอนปี 2013 เหรอ
ถูกต้อง
นั่นคือจุดเริ่มต้น
ใช่ ยุคที่ Facebook ยังไม่ค่อยมีคนรู้จัก
ตอน 2013 นี่เราเพิ่งย้าย High Five มาได้ไม่กี่ปี
ถูกต้อง
นะฮะยังนัดปะทะกันใน High Five อยู่
ถูกต้อง
Facebook แรกๆก็ส่องยังดู High End อยู่
ใช่ครับ
แล้วเราเริ่มยังไงสร้างเพจตั้งแต่แรก
จริงๆเราสร้างเพจเราทำให้พี่เราก่อน แต่ด้วยพ่อเรารู้อยู่แล้วว่าระบบกงสีแม่งไม่ใช่ มึงควรมาทำของมึงเอง
ยังไง
และในมุมมองพ่อผมก็เลยมองว่าอ่ะมึงก็ไปทำในสิ่งที่มึงอยากทำแล้วกัน อย่างน้อยๆมึงก็ยังทำ
มีแท้ และเป็นอาชีพ
และเป็นอาชีพถ้าก่อนพ่อผมเสียก็บอกมึงอย่าทำอะไรที่มึงรวยแล้วมึงไม่มีความสุข นี่ก็เป็นโจทย์ที่ทำให้ผมต้องทำร้านแบบนี้
คำนี้แม่งคือสั้นแต่จบแล้วมันคือ definition ของชีวิตนะ
ใช่
เพราะเราแม่งอยากจะอยู่ทุกวันเพราะเรา happy ที่จะอยู่
ถูกต้องพี่
happy ที่จะทำ
เราต้องมีความสุขกับสิ่งที่เราทำและเราจะไม่เหนื่อย ถ้าทุกคนเข้าใจตรงนี้จะทำธุรกิจแค่ขายขนม5 บาท 10 บาทก็รวยได้
โอ้โหประทับใจจันโหจริง
ผมพูดถูกไหม ผม
โอ้
ทุกวันนี้ทุกคนถามว่าธุรกิจอะไรดี สิ่งที่มึงบอกไม่ดีอ่ะมันอาจจะดีสำหรับมึงก็ได้
จริง
แต่มึงอ่ะก็จะอยากคนในอยากออกคนนอกอยากเข้า
คนนอกอยากเข้า บุ๋มดีกูก็ว่าดีอ๋อ
<laughs>
คนละอัน
มันมีทุกอย่างนี้ในทุกธุรกิจ
ครับ
แล้วผมเชื่อว่าธุรกิจ พี่บีมเองก็อาจจะมองว่าน่าทำแต่ถามว่าคนที่ล้มไปอ่ะ
อืม
แม่งมีกี่คน
แล้วไม่พูดเนี่ย
แล้วแม่งพูดไหม
ไม่ได้พูดเนี่ยพอสำเร็จแล้วเราก็มีหน้าสื่อที่สวยงาม
คนที่จะลอยขึ้นมามันก็จะไอ้เหี้ยกูเก่าเว้ย
ก็ต้องถามว่าประสบการณ์ของพี่โหนก10 ปีมาเนี้ยก็มีทั้งขึ้นและลง
ใช่พี่เพราะผมเนี่ย5 ปีแรก ผมวัยรุ่น
อืมอืม
เที่ยวอย่างเดียว
อืมไม่ได้มานั่งดูแลกิจการแบบนี้
ไม่ทำเหี้ยอะไรเลย
ไม่ใช่แบบนี้
ใช่ทำเช้ามาเย็นเที่ยวเย็นเสร็จกูเที่ยว
คือใจไม่ได้อยู่งานร้อย
ใช่
อืม
แต่พอได้แฟนดี
อืม
ต้องบอกตรงว่าได้หลังบ้านที่ดีก็คือมีภรรยาที่ดีมีแฟนที่ดีเขาดันให้ผมต้องทำ
ครับ ครับ อืม
ในสิ่งที่ผมรู้สึกว่าวันนี้ไม่ใช่เงินละ ความสุข เงิน
และอนาคต
และอนาคต
เนาะเพราะมันเป็นครอบครัวแล้ว
ใช่มันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยพอเราได้ทำสิ่งนี้
อืม
ผมเลยบอกว่าคุณจะทำอาชีพอะไรอ่ะถ้าคุณมีหลังบ้านที่ดีหน้าบ้านคุณกล้าลุย
อืม
ไม่มีอะไรคำว่าไม่สำเร็จเว้ย
โอเคโอ้โหประทับใจสหายเพราะการแต่งรถคือชีวิต เข้าดราม่าเฉย แต่ว่าดีมากเลยพี่มันก็ต้องมีหลังบ้านที่ดีแหละ
<laughs> ประมาณนั้นนะผมก็พูดกับพี่ตรงๆ
วันนี้พี่รู้สึกว่า success อย่างที่มีอยู่
สำหรับผมยังไม่ success
เพราะตอนนี้มีกี่สาขาครับ
ผมมี2สาขา
อืม
และผมก็อยากมีแค่นี้
อืม
คำว่าไม่ success ของผมคือปลายปีนี้ สิ่งที่ผมกำลังจะทำอยู่ จะบอกว่าผม success หรือเปล่าเพราะผมกำลังลงทุนกับเงินที่ผมเก็บ10ปี
อือหือ
ลงทุนให้ลูกค้าทั้งหมดกับเงินทั้งชีวิตผม
นี่คือเป็นโปรเจกต์
ใช่
อะไรอ่ะทำไมเราไม่รู้เรื่องเลยโปรเจกต์อะไร
โปรเจกต์ของผมก็คือ1หอยแล้วก็สถานที่รับรองลูกค้า
อ๋อคุณจะทำให้มันตรงเนี้ยเป็นอีกหนึ่ง
ถ้า
complex ที่ทุกคนมาได้
เป็นแลนด์มาร์คแล้วคือเป้าหมายผมเนี่ยถ้าพี่บีมเลี้ยวเข้ามาพี่บีมจะเห็นเหมือนคาเฟ่
อืม ฮะฮะอ๋ออยากให้เป็นอย่างนั้น
Car and Coffee
โอ้แล้วก็คนมาถ่ายรูปได้
ทุกวันอาทิตย์ที่ร้านผม ได้เลย
อันนี้เป็นไอเดียที่ดีแล้วก็มีห้องน้ำห้องท่า
มีให้ครบ
ให้นั่งพัก
มีกาแฟมีอะไรให้คุณทุกคนนี่คือโจทย์ที่ผมบอกว่า มันอยู่ที่ว่าคุณชอบปะล่ะ
เรียกว่าขายเขาเรียกว่าวันนี้มาแคะข้อสงสัยที่หลายคนนะบอกทำไมเปิดร้านยางรวยจังนะจะได้รู้ครับว่าเขาไม่ได้อยู่ๆรวยมาเลยต้องเริ่มต้น
มันอยู่ที่ความอย่างที่ผมบอกแหละสื่อก็คือสื่อแต่ผมเป็นคนไม่มีสคริปต์ผมก็เอาความจริงมาเล่าให้ฟังว่า
อืม
คุณเชื่อเปล่าแค่นั้นแต่ถามว่าผมเชื่อนะลองสังเกตดาราหรือหลายๆคน
อืม
วันนี้ไม่ทำวงการ รวยกว่า
อืม
ด้วยซ้ำเพราะมันมีหลายๆอย่างให้มึงต้องทำก็ได
ใช่ การค้าใช่ไม่ได้อยู่แค่อย่างนั้นนะฮะ
้ บางทีบอกเฮ้ยเป็นดาราเฮีย10 ปีมาวันนี้มาขายหมูทอด
อืม
ไอสัตว์มาขายหมูทอดรวยกว่าทำงานมา10 ปี
จริงเพราะการเป็นพ่อค้ามันมีโอกาสมากกว่า
ใช่ มันอยู่ที่เราพี่ไม่ได้อยู่ที่ใครอยู่ที่ตัวเรามากกว่า
เนาะทำในสิ่งที่รักแล้วกันแล้วผมก็ต้องไปแต่งรถต่อแล้วเพราะการแต่งรถคือชีวิต
ใช่ครับ
ฮัลโหลแน่กับงานนี้ครับ S9 JDM World 2023 งานแรกงานเดียว 9 เดือน 9 เรามีนัดกันนะฮะ วัยรุ่น JDM ทุกคน เราต้องเอารถทรงนี้เนี่ยไปประกาศสักดาหน่อยครับว่าคนมีสไตล์แม่งเยอะ ฉะนั้นไปเจอกันนะ 9 เดือน 9 ตั้งแต่บ่าย3จนถึง4ทุ่มนะครับปทุมสปีดเวย์งานนี้ S9 จัดให้ เพราะการแต่งรถคือชีวิต การแต่งรถคือชีวิตอ้าว
คือชีวิต
ผมชอบเวลาไม่โอ้ยมีโบออฟด้วย จันโหนกเทสลาผมถามจริงรถไฟฟ้าซื้อมาเปลี่ยนได้เลยไหม
อ่ะชื่อมันชื่อว่ารถไฟฟ้า
อืม
พี่ว่ารถไฟฟ้ามันสนใจช่วงล่างไหม ผมเนี่ยผมเข้าไปซื้อรถเทสลานะ ผมถามประโยคแรกเลยผมทำช่วงล่างได้ปะ
อ่า
มันบอกพี่ทำอะไรก็ได้ห้ามยุ่งกับระบบไฟฟ้าเว้ย
อืม
แล้วก็เสียงเครื่องที่แม่งลั่นอยู่เนี่ย มันคือหัวใจนะ
ชอบ เนาะ
ของคนที่รักความเร็ว
ครับ
เพราะถ้าคุณรักไฟฟ้านะ แรกๆผมก็เป็นขับเทสลาทุกวันนี้ขับทุกวัน
ผมชอบความเสียวจูไง
อ่า
มันเสียวอ่ะ